เห็นบ่เป็น
เอาตัวผู้คือยังติดลูก
ติดลูกกันหักยอดจังซี่มันสิติดนี่
อ๋อมันมีวิธีเฮ็ดอ้าวนี่ครับใครบอกต้น
หากระเด็น
มะละกอตัวผู้ออกลูกไม่ได้นี่ครับ
ไปที่
พ่อต้องให้ออกเมื่อเลยบอกเลยจังไดครับ
ออกตัวยอดมันตัวยอดออกแล้วมันจะปงไปว่าไรมันก็สิเป็นสายออกมา
อ๋อเอายกตัวอย่างเด็ดให้เบิ่งหน่อยบ่ใครที่ ไม่เชื่อว่าต้นมะละกอตัวผู้จะออกลูกได้ให้ดูตัวอย่างแล้วเมื่อกี้เนี่ย ให้เบิ่งตัวอย่างแล้วเด้อครับเด้อวิธีแรกก็วิธีเฮ็ดบอกแล้วว่า ถามแน่ครับ ความรู้สึกเป็นอย่างไรครับได้มาเฮ็ด เกษตรผสมผสานนี่รู้สึกว่า
มันก็มีความสุขทั้งใจเฮ็ดไปเรื่อยๆค่อยทำไป
มีความสุขบ่ครับ ครับ
ตามธรรมชาติวิถีของคนบ้านนอก
ครับความสุขทางใจเนาะครับ
ก็เฮ็ดน้ำสวนน้ำเกษตรนี่ก็
ครับ
ดีไปอย่างหนึ่ง
ครับครับโอ้
จังบ่ซีเรียส
ครับ
ถ้าอยู่ซุ่มซนหลายๆมันก็มีโรคมีภัยหลาย
ครับ
ก็มาอยู่กลางทุ่งนาสบายดี
ครับครับ
ครับ
ครับทางที่เราเข้ามา หาสวน ของ พ่อสันครับ ตามธรรมชาติจริงๆครับนะครับ มาทางไปเลย ครับบรรยากาศ หน้าสวนให้ชมบรรยากาศหน้าสวน ครับ นี่เรากำลังเดินทางถอยกลับจากสวนแล้วครับให้ชมบรรยากาศ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นป่า เป็นสวนอ้อยครับ สวนอ้อย ครับ โอเคครับ Esan Thailand สวัสดีครับวันนี้ Esan Thailand พามาเที่ยวไกลหน่อยครับ ตอนนี้ผมอยู่ท่ามกลางธรรมชาติครับ อยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณ5 กิโลครับเข้ามาในสวนลึกแบบ ไม่คาดคิดว่าจะมีอย่างนี้ ทำได้สวยงามอย่างนี้ครับ ไม่นึกว่าจะมี ทำสวนผสมผสานอยู่แบบในป่าลึกๆขนาดนี้ครับโอ้โหมาดูนี่ตกใจเลยครับที่แรกนึกว่าจะไม่มีอะไร ส่วนใหญ่แถวนี้จะมี ป่าอ้อยครับปลูกอ้อยกันเยอะกับมันครับ พอมาถึงสวนคุณลุงนี่โอ้โห เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับครับ ตอนนี้ผมก็ อยู่หน้าสวนแล้วครับเดี๋ยวไป พบกับเจ้าของสวนผสมผสานครับ สวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณพ่อเฮ็ดสวนนี่โดนแล้วยังครับ
อ๋อจะเริ่มได้ปี กว่านี่แหละครับ
โอ้ได้ปีกว่า
ครับ
โอ้ปลูกยังแน่ครับ
ปลูกกล้วยปลูก คูยางมะพริกมะเขือแหละครับ
พริกมะเขือลืมถามคุณพ่อยังครับ
คุณพ่อสันคำสันแก้วครับ
คุณพ่อสันคำแสนแก้ว
ครับ
พิกัดอยู่บ้านยังก็
บ้านโนนสะอาดบงเหนีย
บ้านโนนสะอาด
ตำบลบงเหนียอำเภอสว่าง
ตำบลบงเหนืออำเภอสว่างจังหวัด
คน
สกลนครครับ ปลูกอีหยังแน่นี่ พ่อสันพาไปเบิ่งแน่ครับ
ไป
ไปพายางเบิ่งแน่ครับนี่
นู่นละ
เริ่มต้นก็เห็นหมูฮงนี่โอ้ยงามคัก หมูฮงนี่พันธุ์อีหยังครับพ่อ
ห่วยเขาเอื้อนพันธุ์หยังแล้วก็เขามาให้ในก็ปลูกเลยล่ะ
อ๋อปลูกเลยโอ้ยหน่วยใหญ่คักเลยไอ้นี่ได้จักปีครับปลูกได้ขนาดนี้
มันก็สิได้ปีนี่ละ
ปีหนึ่ง ออกหน่วยให้จักเทื่อแล้วครับ
ออกสาวเดียวเลยล่ะ
โอ้
ออกมาสาวเดียวเลยไปเรื่อยๆ
เจ้าเดียวเลย โอ้ปลูกไว้หลายน้ำ งามๆเลยครับ อ่ะครับเดี๋ยว เราไปเดินชมข้างในกันโอ
โอ้ย้สะดุ้งขาด
ไอ้นี่สระน้ำนี่ ขุดเองบ่ครับหรือจังใด หรือว่าเป็นของโครงการ
เป็นของโครงการ
อ๋อของโครงการ ขุดได้ปีกว่าๆ
ได้ปีมันจะครบปีอีก
อ๋อครับนี่โอ้มีทั้งพริก
2-3 เดือนนี่
เบิ่งครับ
โอ้ย
พริกก็งามขนาดเลยพริกพันธุ์นี่ยังครับเนี่ย
ขาด มันเป็นมักพริกเขี้ยมักพริก
อ๋อมาพริกเครือ
ธรรมชาติเนี่ย
อ๋อ
นี่รุ่นจังสิ
ครับครับโอ้ยดกขนาดเลยครับ
มันจะออกเขี้ย
ยางดกเลยโอ้สุดยอดสุดยอด
นี่ก็นอกกล้วยก็ก้นได้ขายไปน้ำ
อ๋อนี่นอกกล้วยครับ โอ้ยนี่ไอ้นี่พันธุ์หยังครับอันเดียวกันบ่
คนละพันธุ์นี่มันเป็นสายเง่าตัวนี้ซุ่มนี่
คนละพันธุ์ โอ้มันมีสายยาวมาอีก
อันนี้ตัว
ต้นนั้นมันกลม
มันกลมมันม่น
โอ้
มันเป็นคนละพัน
แต่บ่หูซื้อพันธุ์แม่นบ่ครับ
บ่ฮู้ชื่อพันธุ์
โอ้ได้มากก็ได้มาปลูกเนาะปักยางงามเลย โอ้สุดยอดครับเนี่ยครับ ท่านผู้ชมครับ นอกจากพริก ก็มีเนี่ยครับรอบสวนจะ รอบไปด้วย กล้วยเป็นกล้วยพันธุ์นี้ยังครับพอ
กล้วยเขาเอา สั่งเนี่ยเยี่ยมาเขาซื้อน้ำเขามา ต้นละ30 บาท
อ๋อเป็นเนื้อเยื่อ เป็นกล้วยน้ำว้าแม่นบ่ครับ
เป็นกล้วยน้ำว้า
น้ำว้าพันธุ์เนื้อเยื่อครับโอ้ยงามขนาดเลย สั่งมาที่แหลกหลายปานใดครับ
สั่งมา 150
โอ้150 ลง
เดี๋ยวนี้มันก็อยู่ประมาณ200-300ต้นพุ่นละ
ขยายเรื่อยๆเนาะครับ200-300ต้นครับดูครับงามๆเลย
ไปข้างหลังพุ่น
โอ้ออกเครือออกหยังเลยตัวนั่น อันนี้ปลูกพร้อมกับขุดสระป่ะครับ
แม่น
กล้วยเนี่ย
แม่น
อ๋อ ขุดพร้อมขุดสระครับนี่ เนี่ยครับดู มีทุกอย่างหอม พริก หลายขนาดเลยครับมีพร้อมทุกอย่าง งามๆเดี๋ยวไปชมฝั่งนี้กันครับ โอ้นี่ตะไคร้ก็งามเนาะ อ้าวโอ้ไอ้นี่มะละกอพันธุ์เดียวกันบ่ครับ
คนละพัน
แต่เป็นต้น
<laughs> มันเป็นตัวผู้
ตัวผู้เนาะ
เห็นบ่มันเป็น
เอาตัวผู้คือยังติดลูก
ติดลูกกันหักยอดจังซี่สิติดนี่
อ๋อมันมีวิธีเฮ็ดหักยอดจังไดครับ
หักกันนี่ เอาปลายยอดมันออกเลยเนี่ย
อ๋อเอาไปยอดมันออกแล้วมันก็สิติดให้
แม่นนี่
ต้องออกหมดเลยบ่ครับหรือจังได
ออกแล้วมันสิพวงนี่มันมีสองลูกแล้วนี่
ใส่
นี่
อ้าวนี่ครับใครบอกต้น มะละกอตัวผู้ออกลูกไม่ได้นี่ครับ พ่อต้องหาออกหมดเลยบ่หรือจังไดครับ
พิธี ออกตัวยอดมันตัวยอดออกแล้วมันสิปงไปว่าไรมันก็สิเป็นสายออกมา
อ๋อเอายกตัวอย่างเด็ดให้เบิ่งหน่อยบ่
ยกตัวอย่างก็
ครับครับมีบ่มีหลายต้นอยู่ตัว
ต้ นพี่
ครับไปดูว่า วิธีทำให้ต้นตัวผู้ติดลูกทำยังไงเดี๋ยว คุณพ่อสันสีให้เบิ่งครับ นี่ครับตัวอย่าง
วิธีเอาปลายยอดมันออกได้นี่เนี่ย
อ๋อเอาไปยอดจังสั้น
ปลายยอดออกมันสิปงไปว่าได้มันก็ ออกตามสายของมันนี่บัดนี้
อ๋อมันก็สิออกมาตรงนี้ตรงยอด ข้างเทิงนี้เลย
นี่ยอด
ยอดมัน
ยอดนี่หักออกแล้วนี่
อ๋อครับนี่ครับหักยอดออกอย่างนี้
มันต่อไปมันสิเป็นนี่
อ๋อต่อไปมันสิติดลูกเลย
ตีลูกคือจังซั่น
อ้าวนี่ครับได้วิธีใหม่ๆแล้วครับใครที่ ไม่เชื่อว่าต้นมะละกอตัวผู้จะออกลูกได้ให้ดูตัวอย่างแล้วเมื่อกี้เนี่ย ให้เบิ่งตัวอย่างแล้วเด้อครับเด้อวิธีกับวิธีเฮ็ดบอกแล้วสุดยอดครับนี่เป็นความลับเลยเด้อพอ <laughs> โอ้สุดยอดครับนี่ครับวิธีเราไปชมกันต่อครับ
ต้นนี้ยังบ่ทันได้ออกทันได้เฮ็ดเลยนี่
นี่อีกต้นหนึ่งครับโอ้ นี่
เอายอดมันออก
หักยอดออก
นี่ยอดออกนี่ มันสิปงไปบ่ได้คือต้นนั้น
ครับ อ๋อนี่หักยอดออกแล้ว
มันสิเป็น
มันก็ไปบ่ได้มันก็สิออก
นี่เริ่มออกดอก
โอ้นี่ครับ เครือใหญ่เหมือนกันครับ โอ้ปลีเขาใหญ่เนาะ เป็นน้ำว้าครับน้ำว้าพันเนื้อเยื่อครับเต็มไปหมดเลย200-300 กว่าต้นครับตอนนี้
นี่มาไทยซุ่ม กำลังเริ่มใหญ่นี่รุ่นนี่
โอ้นี่ครับ โอ้เครือใหญ่เนาะ
ลงไปทางใต้มันสิเลี้ยวเห็นกล้วยหลาย
ครับไปลงไปดูข้างล่าง นี่ครับมาดูข้างล่าง
ข้างล่างมันสิหลายเป็นสายไป้เลยพุ่น
โอ นี่ครับเรามาดูมุมนี้ครับสองข้าง โอ้โห
ออกตามสายไปเลยมันจะออกรุ่นเดียวกัน
นี่ครับโอ้ออกเต็มทุกต้นเลยเนาะ
ออกทุกต้นเลย
โอ้นี่ครับ ติด
อันนี้ยัง
ลูกติดผลทุกต้นเลยครับ ออกพร้อมปลูกพร้อมกันออกพร้อมกันเนาะ
บ่แก่
ไอ้นี่เป็นออกชุดแรกเลยเป็นพอุ
ช ดแรกเลยเพราะว่ามันปลูกพร้อมกัน
อ๋อครับ โอ้โหสุดยอดเลยงามๆดกด้วยครับ เบิ้งใกล้ๆครับเบิ้งใกล้ๆนาน
10 หวีล่ะ
10 หวี
9 หวีขึ้น
อ๋
8 หวี
อ
9 หวีฮอด10เลยก็มี
ต้องบังคับ ไอ้ หวีเขาเพิ่นบอกครับหรือว่าปล่อยเลย
บ่ ไว้ธรรมชาติ
ปล่อยธรรมชาติครับ
เฮาก็ถ้าตัดดอกมันออกให้มัน
ตัดปีมันออกครับ
ถ้าเฮาปล่อยมันสิเป็นสายมันสิหมากบ่ค่อยตึงอ่ะนะ
อ๋อครับ โอ้สุดยอดเลยครับงามๆเลยครับ
เริ่มออกคู่ต้นคู่ต้นแล้ว
งามๆเลยครับโอ้สุดยอดสุดยอด เนี่ยครับอันนี้ไม่สูงใกล้ๆ ถือว่าโอ้โหลูกสมบูรณ์ด้วยครับสมบูรณ์มากเลย สุดยอดสุดยอด ไปครับ งานไปเบิ่งตรงพี่แน่ โอ้ คุณพ่อเฮ็ดมาแค่ปีกว่าแม่นบ่ครับ
เออ
โอ้
นี่เนาะคนกำลัง ส่งขาย
อ๋อกำลังคนเนาะ
กำลังส่งขาย
ครับ
ส่งให้เขานี่
อ๋อในส่งให้ลูกค้าบ่ครับตอนนี้มีรายได้จากกล้วยแล้วแม่นบ่
มีรายได้ ไปหลายเติบแล้ว
โอ้หลายเติบแล้วขายหนอมันอย่างเดียวช่วงนี้
ขายนออย่างเดียวนาแล้ง
ครับ โอ้
นาแล้งขายนอ
ครับ อ๋อแสดงว่าขายไปได้หลายเติบแล้ว
หลายเติบแล้ว
โอ้นี่ครับมีรายได้จากการขายหน่อแล้วครับ และอีกหน่อย ที่ออกเครือออกลูกก็จะได้ขายกล้วยต่อไปแล้ว สุดยอดมากครับโอ้งามๆเลย
หน่วยมัน มาก็ได้ขายแน่แล้วล่ะ
อ๋อครับหมากก็พอได้ขายแล้ว เริ่มมีรายได้ จากการเฮ็ดจังซี่แล้วคุณพ่อมี อีหยังเป็นแรงบันดาลใจให้อยากเฮ็ดสวนผสมผสานจังซี่ครับ
คิดว่า ก็บ่มีงานแล้วก็ว่างๆออกมาแล้วก็เฮ็ดแล้วล่ะ
อ๋อ
ลองเบิ่ง
อยู่แถวนี้บ่มีไผเฮ็ดเลยเนาะ
บ่
มีคุณพ่อนี่เฮ็ดคนแรกเลย
แม่น
โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้นี่
กำลัง
ตอนนี้เตรียมลงอีหยังครับเนี่ย
ตัวนี้ว่าสิลงมะเขียบลงผักหวาน
แถวนี่ อ๋อมาเขียบกับผักหวานโอ้ครับ
กำลัง
ครับ
หาเบี้ยหากามาลงแล้ว
เตรียมเบี้ยไว้แล้วป่ะครับ อ๋อนี่ครับ
อันนี้ลงแล้วก็มีนี่
พื้นที่เขาจะลงน้อยนากับผักหวาน เนี่ยครับน้อยนาก็เริ่มลงแล้วนี่ครับเนี่ยครับน้อยนาก็เริ่มลงแล้ว
ไฟกำลังเกิดกำลังปลูก
โอ้นี่ไผ่ยังครับเนี่ย
ไฟเป็นนอกินนอกันตรงพุ่น
คือจังกิมซุ่งบ่ครับ
ไฟกำลังเป็นนอก็มีอยู่หั่น
อ๋อทางพุ่นครับโอ้เริ่มได้ผลเนาะอีกจังน้อยก็ได้ขายเรื่อยๆเนาะ
อีก
โอ้นี่
2-3 ปี
เป็นกระท่อมหลังน้อยโอ้น่าอยู่ครับได้บรรยากาศอยู่กลางธรรมชาติจริงๆสวยงามมากครับนี่อะไรครับอีแม่เฮ็ดหยังครับแม่
พรวนดินผักหวาน
ผักหวาน โอ้นี่ปลูกได้โดนหรือยังครับผักหวานเนี่ย
ผักหวานก็หัวก็เริ่มเอามาปลูก
โอ้เริ่มเอามาปลูกเพาะเองบอกครับหรือจังใด
ซื้อมา
อ๋อซื้อเป็นต้นมาตอนนี้ลงได้หลายหรือยังครับ
ลงบ้านได้หลายดอกว่าแต่สิเริ่มปลูกเบิ่งก่อน
อ๋อลองเบิ่งก่อน
เอ๊ะลงไปตึกปลาเบิ่งดู
แต่คือสิได้งามอยู่ตรงนั้น
เอ๊ะ
เนี่ยครับ
ลงย่างตึกปลาดู
นี่มาชมบรรยากาศครับ เป็นไงรูปหล่อนี่ครับเจ้าของสวนผสมผสานตัวจริงเนี่ย โอ้นี่ งามอย่างงามเลยครับ สุดยอดเลย ให้ชมบรรยากาศสวยๆสะออนแต่มือหุกนี่แล้ว
ลงเลยลงตึกปลาเลย
ลูกใหญ่ลูกงาม กล้วยก็หลายครับ สุดยอดธรรมชาติครับอยู่กลางธรรมชาติจริงๆครับจะเห็นว่า รอบๆนี่เป็นสวน มันกับสวน อ้อยอย่างเท่านั้นนะครับไม่มีอย่างอื่นเลยแต่ คุณพ่อจะเลือกที่จะแบ่งส่วนหนึ่งมาทำเกษตร ขุดสระเลี้ยงปลาถือว่าสุดยอดมากครับ แล้วก็เริ่มมีรายได้แล้วด้วยพริกพึกอะไรเยอะแยะเลย เอ้าใส่คุณพ่อ ถามแน่ครับ ความรู้สึกเป็นอย่างไรครับได้มาเฮ็ด เกษตรผสมผสานนี่รู้สึกว่า
มันก็มีความสุขทางใจเฮ็ดไปเรื่อยๆค่อยทำไป
มีความสุขบ่ครับ ครับ
ตามธรรมชาติวิถีของคนบ้านนอก
ครับความสุขทางใจเนาะครับ
ก็เฮ็ดนำสวนนำเกษตรนี่ก็
ครับ
ดีไปอย่างหนึ่ง
ครับเป็นความสุขของคนวัยเกษียณเนาะหลังเกษียณ
อ่า อ่าอ่า แม่น
สุดยอดเลยครับ
มันจั่งสบายใจ
ครับอยู่จังสี่บ่มีความทุกข์บ่มีหยังเนาะมีแต่ความสบายใจ
บ่ อยู่แบบสบายใจบ่ได้ยากนะ
ครับโอ้
จั่งบ่ซีเรียส
ครับ
ถ้าอยู่ซุมซนหลายๆมันก็มีโรคมีภัยหลาย
ครับ
ก็มาอยู่กลางทุ่งนาสบายดี
ครับครับ
ครับครับ
คุณพ่ออยากเชิญ ชวน ไผอยากมาเฮ็ดจังซี่ก็ลองเบิ่งตัวอย่างได้เนาะ
เออก็เบิ่งตัวอย่างนี่ล่ะก็เฮ็ดได้เออบ่แม่นแนวเฮ็ดเที่ยเดียวเฮ็ดไปเรื่อยๆอ่า
ครับวิธีเฮ็ด ครับ เฮาบ่ได้เฮ็ดเทื่อเดียว
เออ เออค่อยไป
มีแรงค่อยเฮ็ดค่อยลงไปเรื่อยๆมันก็ได้จังซี่ออกมาจังซี่เนาะได้สมบูรณ์
เออเออ แม่นแม่น เออค่อยออกมา
ครับ อ๋อครับ
เออปลาก็กินในหนองนี่ล่ะ
ครับ มีสุอย่างอยากกินหยังก็มี
มีหยังกินก็ปลูกกิน กินในนี่ล่ะ
บ่ต้องซื้อบ่ต้องหยังซ้ำ
เออเออเออ
มื้อนี้
เออ
กันยังมาขัดไปส่วนมันบ่มาเลยบัด
ขอบคุณคุณพ่อสันหลายครับหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อครับ
เออ ครับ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 
ที่ให้มาชมสวนให้มาเบิ่ง ของงามๆแบบมีความสุขอยู่กลางธรรมชาติเลยขอบคุณหลายครับคุณพ่อสันครับ
ครับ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 
ครับสวัสดีครับ อ้าวครับ หลังจากเราไปเที่ยว เดินเที่ยวเดินชมสวนนะครับ ตอนนี้ เราจะเอาปลาครับ เป็นการยกยอครับ ยกยอ นี่ครับ ดูครับ นี่ ไม่ยากครับ ปลาเยอะในนี้ นี่กำลังนายพรานใหญ่กำลัง ลงยอครับ ไหวบ่
สะดุ้งก็แห้งขาด
สะดุ้งสะดุ้งยกสะดุ้ง สะดุ้งกับยอนี่คือกันบ่ อันเดียวกันนะเนาะ ยกยอหรือยกสะดุ้งครับ นี่ วางทิ้งลงไปก่อนครับ แล้วก็เอาอาหารล่ออีกทีหนึ่งเนาะ แล้วค่อยยก เดี๋ยวค่อยไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งครับดูสระเขาทำ ที่ลงไปเล่นน้ำว่ายน้ำอาบน้ำเล่นโอ้สุดยอดครับ เฮ็ด ออกแบบได้งามครับ ตอนนี้กำลังยกสะดุ้งอยู่ครับ ดูจะหมานไหมโอ้นั่นครับ นั่น เอาลงไปเลยลงไปเลย โอ้ย <laughs> เอา โอ้ นั่น
อ้ายบ่ลงดิอ้ายย่านอ้ายแต้มนี่สิบ่ลงเลย
เนี่ยครับเรากำลังเอาปลาขึ้นมาย่างครับ เนี่ยครับวิธีรดน้ำแบบเดิมๆครับ แบบเดิมๆเลย นี่ก็ทำอย่างนี้ครับ
เนี่ย
นี่ ปลูกพริกปลูกอะไรขอบสระเขาใช้แบบนี้ครับ เป็นแบบ ได้ออกกำลังกายด้วยครับนี่ครับ ความสุข คนวัยเกษียณได้ออกกำลังกายแบบ วิธีโบราณครับ วิธีเก่าๆที่เขาใช้กัน
คนสิย่างขึ้นย่างลงมันก็ลำบาก
นี่ครับ บ่ต้องเมื่อยย่างขึ้นย่างลงเนาะโอ้ สุดยอดครับ เนี่ยครับ ได้ออกกำลังกาย
จับพุดก็ได้ว่านั้นดอก
เนี่ยครับนี่คนสมัยใหม่ไม่ค่อยเป็นหรอกครับเนี่ย <laughs> นี่คนสมัยใหม่ลองมั่ง
มันบ่ชำนาญ
ยังไม่ชำนาญ
แบกลงไปเลย
ชำนาญแล้วอันมันสิฝูมไปฝูมไปของ
แบกไปเลยบ่ได้ว่าคิดว่ามันสิห่างสินั่นนะแบกลงไปเลย
มันรับน้ำหนักได้มันบ่ครับ โอ้นี่ครับ คนสมัยใหม่ทำก็จะเกรงหน่อยนึง แต่เป็นคนสมัยเก่าเขานี่โอ้คล่องครับคล่องออกกำลังกายในตัวครับ
ปลาเพิ่นก็ได้
สุดยอดนี่ครับ เนี่ยครับ
กวนปลาหน่อย
เนี่ยครับต้องลอง สุดยอดได้บรรยากาศ นี่ได้ออกกำลังกายในตัว เนี่ยครับความสุขคนวัยเกษียณครับสุดยอดเลย
ไปออกกำลังกายแขน
เป็นสวรรค์เลยครับ
ถ้าเฮาอัน
ความสุข
สิ้นแล้วมันก็ เดปั๊มเดปั๊มไปย่างอ้อมไปเลยนะ
ครับบ่ได้ยากเลยเนาะง่าย เนี่ยขอบสระก็มีแต่ของกินครับ มีแต่ของกินสุดยอดมากเลยครับ
ไฟ
สวรรค์กลางทุ่งนาจริงๆครับนี่ครับก็เรียกสวรรค์
ไปไป
สวรรค์บ้านนาครับ
เอานอก